อินทผลัมเพาะเลี้ยงเยื่อ KHONAIZI ทานผลสด ต้นนี้หลังจากลงดินได้อายุครบสามเดือน นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้ วันนี้วันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เดี๋ยวนี้ พามาให้เพื่อนดูว่า เจ้า อินทผลัม KHONAIZI เพาะเลี้ยงเยื่อที่ผม ลงดินไว้วันนี้อายุเขาครบได้สามเดือนแล้ว มาดูการเจริญเติบโตของเขาว่าเป็นยังไงบ้างครับครับอันนี้ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปผมเคยลงไว้นะครับ คลิปหนึ่งเดือนคลิปสองเดือนครับ ก็ลองไปดูครับว่าการเจริญเติบโตเขา มีการพัฒนาอย่างไรบ้างครับต้นนี้เป็นอินทผลัม KHONAIZI ที่ผมซื้อมาจากสวนคุณสุนะครับสวนตองเก้าครับผม ตอนที่ผมซื้อมาตอนนั้นนะครับ เออ คุณสุบอกว่าต้นเนี้ย เขาซื้อแคปซูลมาต้นเล็กๆแล้วเขาก็ เลี้ยงในแคปซูลประมาณสามเดือนนะครับ แต่ผมก็ซื้อจากคุณสุมาแล้วผมก็มา ชำลงกระถางอีกสามเดือน นะครับ จนเขาเริ่มมีใบ แตกขนนกแล้วครับผมก็เลยเอามาลง แล้วนี้ทีนี้ทีนี้ผมก็ลงไปได้แล้วครับตอนนี้ผมลงดินไปแล้ว ได้สามเดือนแล้ว มาดูครับว่า หลังจากที่เราลงดินไปตั้งแต่ตอนเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สามเนี่ย เขา เติบโตขนาดไหนครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยตอนนั้นผมลงเนี่ย คือผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ป่ะ เนี่ยตอนนั้นผมลงตัวนี้เริ่มเริ่มเริ่มใบตัวนี้เริ่มมีนะครับ แล้วมาดูนับใบหลังจากนั้นนะครับ ที่ได้เพิ่มเติมครับ หลังจากสามเดือนแล้วเนี่ยไอ้หนึ่งใบนะครับ อันนี้สองใบ อันนี้สามใบ อันนี้สี่ใบ อันนี้เข้าสู่ใบที่ห้าเนี่ยกำลังห้าห้าแล้วก็หกกำลังออกมา นี่ครับสามเดือนได้หก ได้ห้าใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบเริ่มโผล่ที่หกครับสามเดือนครับลงดิน เฉลี่ยแล้วก็คือสองสองเดือนเขาได้ประมาณหนึ่งใบนะ แต่ต้นนี้นะเพราะผมซื้อมาสองต้น ดู ต้นโคนเขาก็ค่อนข้างจะใหญ่เลย เห็นไหมเอ่ยอ่ะ ใบบ้างเนี่ยครับ ก็ประมาณสัก ถ้าวัดรอบนะสองนิ้วถ้าวัดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณนิ้วหนึ่งนะครับเนี่ย โอเคอยู่นะ อินทผลัม KHONAIZI พอเลี้ยงได้เยื่อครับทานผลสดอันนี้ ซื้อมา ประจำสวนไว้สองต้น เพื่อ อนาคต เขาได้ออกทวายครับเดี๋ยวมาดูอีกต้นนึงครับต้นนี้ก็เหมือนกันซื้อพร้อมกันแต่ต้นนี้ ตอนที่ซื้อมาใบคือต้นเขาเล็กกว่านะ แต่ว่า ความแตกต่างคือแต่การการแตกใบขนนกเขาจะเร็วกว่าต้นนู้น เนี่ยต้นนี้ตอนที่ผมลงเนี่ยตอนนี้มันใบ ใบเริ่มแตกขนนกที่ผมลงเนี่ยนี่ใบนี้เห็นไหมเนี่ยเริ่มมันเริ่มแตกนี้ แต่มาดูครับสามเดือนจะได้กี่ใบนี่หนึ่งใบนะ นี่สองใบ อันนี้สามใบ อันนี้สี่ใบ ก็ ห้าใบ ต้นนี้รู้สึกว่าการเจริญเติบโตก็จะช้ากว่าต้นนู้นหน่อยนะ อ่าผมไม่แน่ใจเพราะอะไรเอ่ยอาจจะเป็นเรื่องดินหรือเปล่าหรือ หรือว่าเรื่องให้น้ำผมไม่แน่ใจนะผมดูแลเหมือนกันนะการให้ปุ๋ย ผมให้ปุ๋ยคอกนะไม่ได้ให้ปุ๋ยเคมีเลย ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวขี้หมูผสมกันนะครับ แล้วก็หมักหมักหลุมไว้ เออสองเดือนได้หรือสองเดือนเนี่ยประมาณนี้ฮะผมไม่ไม่ได้หมักนานแล้วผมขุดหลุมไม่กว้างประมาณห้าสิบเอง ไม่ได้ขุดไม่คุณเมตรเหมือนในคลิปวิดีโอหลายคนที่ก็ทำกัน นะครับ นะครับก็ดูดู ดูโดยรวมก็โอเคนะอันนี้ได้ห้าใบ สี่ห้าใบไม่เพียง ช้าบนต้นนี้ใบหนึ่งตอนนี้เข้าสู่ใบที่หกแล้ว นะ นี่ครับ โอเค สำหรับการอัปเดต การการเจริญเติบโตของอ่า เจ้าอินทผลัมอินทผลัมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ KHONAIZI ของผมก็ ขอจบคลิปก่อนนะครับสำหรับเพื่อนท่านใดก็ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์หรือฝากกดติดตามกันได้นะครับ แล้ว จะได้ ชมคลิปต่างๆที่ผมได้อัปเดตลงใน ในช่องอ่าช่องสวนเกษตรผสมผสานพอเพียงของผมที่ทำไว้นะครับ ไม่ใช่เพียงเฉพาะอินทผลัมมันมีหลายอย่างมีทั้งมะม่วงมีทั้งน้อยหน่ามีทั้งส้ม อ่าอ้อยกล้วยก็มีหลายอย่างครับแต่ช่วงนี้คือผมลงอินทผลัมไว้เยอะอยู่ นะครับโอเคครับพี่นี้ก็จบเพียงนะครับสวัสดีครับ